จุด เริ่มต้นของการที่มาเป็นหมอจุกเนี่ยมันเริ่มจากไหนกันนะ
เริ่มต้นแม่ให้ตำรา
แม่ให้มาให้มา
อ่า เข้าทุก
กี่ปีถึงได้มาทำ
ก็ให้มาปีกว่าถ้าหนูไม่รู้จะไปทำไงไง
อ่า
ไม่รู้ทีนี้ไอ้คนนี้มันเป็นเอด
อ่า
ก็เลยโทรมาที่
ลองยา
ลงยา ไม่เอาตังค์ด้วยนะ
อืม
ที่มาที่ไปเป็นแบบนี้
กี่ปีนะคะคุณตา
เออ ฮะ
กี่ปีนะที่เรียนมาไหนที่ได้มา
สิบสี่สิบห้าปี
มี
แม่แม่เขา เขาให้มาตอนเขาเก้าสี่เก้าหกเขาก็ตายแม่นะ
แม่อายุยืนมากเลย
แม่ให้ก่อนตาย
อ๋อ
เก้าสิบสี่ปีเก้า
มาสองปี
อ่า
สิบสอง
อ๋อ
แล้วแล้วแล้วแม่นี่เป็นหมอยามาก่อนไหมหรือว่าได้
เขาเป็นหม้อตำแยโบราณเขาได้มาแต่เขาไม่เขาไม่ได้ทำหรอก
อ๋อ อ๋อเขาได้มาเฉย
ตั้งรัชกาลที่สี่ที่ห้าเป็นโรคห้าเขาเล่าให้ฟังนะ
อืม
ไอ้ไอ้คนผู้หญิงมันตาย แม่บอกว่าไอ้คนเนี้ยมันปะทูยามาแก้วแม่คุณเขาเล่าฟังแต่เขาไม่เห็นหรอก
อ่าอ่า
เขาเล่าฟังว่าเอามากรอก กรอกคนอยู่ในมุงที่ตายแล้วสมัยนั้นไม่มียาชีพ
อืมอืมอืม
ตอนนี้พอพอกรอกไปแล้วก็ ฟื้นอยู่ได้ยี่สิบปีคนนั้นนะ
โอ้โห
ตอนนี้เขาก็เนี่ยพวกคุณยายน้อยยายใหญ่นะเขาเป็นแม่ของแม่ไง
อ่าฮะ
เขาก็จดตำรามา สมมุติยังอยู่ในนั้นนะ
อื
เขาไม่เคยทำกันเลย
ม
นี่มาให้เราทำ
แล้วที่
อ๋อแต่ว่ายามันสืบทอดมาตั้งแต่ยุค
อ่า
รสี่รห้าแล้ว
แล้วการเราการที่สี่ที่ห้าเป็นโรคห้า
มาถึงแม่เรา
อืมสมัยนั้นโรคหาใช่
แม่เราก็ไม่ได้ทำอีก
ไม่ได้ทำไม่จะทำทุกคนมาเลยแต่เขาเป็นหม้อตำแย
อ๋อ แต่
แม่
อ๋อ
ตำราเขียนไว้
อ่า แต่เขาเขียนในสมุดไว้
อืม
แล้วก็ให้เรามาแล้วก็เราดูว่าแม่ ยาตัวนี้มีซ้ำอย่างแก้อะไรได้มั้ง ว่ากูไม่รู้หรอกแม่คุณก็แล้วกูกวางว่าไอ้คนตายก็มันฟื้นเขาก็งั้นของเราไปฟังนะ
อื
ก็มีซ้ำอย่างแค่นั้น
ม
แต่ที่ผมทำเนี่ยฟื้นสองคนแล้วแหละ เห็นกระตาละคนหนึ่ง
อ่า
เห็นกระหู้กระตาเลย อีกคนหนึ่งก็โทรมาจากไซโยกหม้อ แม่พัวตายนัวยาก็ฟื้นแล้ว นั้นไม่เห็นนะแต่โทรมา ว่าแม่พัวตาย
ยาวิเศษ
แต่ที่มาเนี่ยคนขับรถเป็นนอกกลางทางไงสิบล้อรถกระแดง ก็มากับครูครูแล้วคนยาไปฟอกมัน ปืน
เพราะยาพวกนี้มันเกิดก่อนที่จะมีหมอปัจจุบัน
เกิดก่อนอ่าเกิดก่อน
ตา
สมัยก่อนไม่มีโรงพยาบาลไม่มีผลิตยาหรอก
ใช่ อ่า
มันก็ใช้สมุนไพรทั้งนั้นแหละ
ไอ้ไอ้ไม้สักเนี่ยงัวที่มันกินตะกแตนท้องอืดนอนอึดเนี่ย
อ่า
ลองไปลมที่จมูกสิ พักเดียวก็ไปที่งัวนะ
อ่ะแล้วแล้วแล้วไอ้นั่นคนที่เป็นเอดส์ที่มา ให้เรารักษาคนแรกอะ
เนี่ยมันตัวรถชนตายไปแล้ว
เรารู้ว่าเขาเป็นเอดส์อยากอยากลองยาหรือว่าเขารู้ว่าเราเป็นหมอ
รู้รู้รู้ เออ เขา เขารู้เขาก็รู้เราเป็นหม้อแต่ไม่รู้ว่าเรามียาเอดส์
เหรอ
เราก็ไม่รู้เรามียาเอดส์
อ๋อ
แต่เราหม้อนี้ไปต้ม แม่ก็ว่าต้มไปเถอะคนกินข้าวต้องเอาข้าวแก้ของไง
ไอ้ เหรอ
พอหายก็เริ่มดัง
เออห้าเอดส์
ก็คือไอ้นั่นคือ ไอ้นั่นต้นเหตุการรักษาคนแรกใช่ไหม
อ่า ใช่
ก็เริ่มเป็นหมอมาเลย
ใช่
แล้วนอกจากเอดส์ที่ว่าหายแบบคามือเลยนี่มีโรคไหนบ้างที่แบบเห็นเห็นว่าหายอ่ะ
ก็มะเร็ง
อ๋อ
มะเร็งรุ่นรุ่นเป็นมะเร็ง โกนหัวมาเลยที่คีโมมา
อ่า
บอกว่าหนูหยุดเอายาไปซ่าหมอแล้วเดียวเอาให้จะได้หกหมอเจ็ดหมอนะพอมากินซ่าหมอผมขึ้น
อืม
ผมขึ้นมาทาปากแดงหน้านวลเลย
อืม
หนูเช็คมาแล้วดีแล้ว
นั่น
แต่มันกินอยู่ไรหมอนะ เดี๋ยวนี้ก็มาเอาเอาคนอื่นกิน
มะเร็งนี่
เดินมา
รักษาได้หมดไหมไม่ว่าจะเหรอ
ก็หมดทุกมะเร็งนะ นะ
แต่ว่า
ยิ่งฤทธิ์ที่ดวงเนี่ยให้ง่าย
ไอ้ ที่ว่าเรียนไปที่อาตมาเห็นก็คือว่าไอ้นั่นหายขาดไอ้โรคไทรอยด์
อ่าไทรอยด์ให้เนี่ยคนเมื่อกี้เป็นไทรอยด์ที่ที่มา
หายมาห้าปีแล้วไม่เหรอ
อันไหน
เนี่ยคนเมื่อกี้เนี่ย
อ่า
เหรอ
ก็อยู่กับฉันก็
เอาจำไม่ได้นะเล่าตั้งแต่ร
เอาเข้าไปตุ้มด้วยแล้วก็กินที่เราต้มด้วย
นแรกมา
แล้วก็
คุณผู้หญิงเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้คนที่เป็นมะเร็งนี่ หายจากเราไปเยอะไหม
ก็ไม่ได้นับเนี่ยจะเยอะ
เหรอเยอะอยู่ใช่ไหม
อ่าเยอะ
แล้วที่ไม่หายมีไหมทีนี้
ก็ที่ไม่ทันมีตายก็มีที่เราเอายาไปกินไม่ทันกินได้หม้อเดียวตายเงี้ย
อื
มีไม่ทัน
อืมมันช้าไป
ม
ตอนนี้กำลังรักษาอยู่หม้อโรงพยาบาลทิ้งมาอยู่วังหลวงเที่ยวเนี่ย
อ่าอ่าโคราชด้วย
เสร็จแล้ว เมื่อเมื่อวานเข้ามาจ้องหมอเป็นไง
<laughs> อ๋อวังน้ำเขียวที่นี่เหรอ
อ่าแต่ว่าวังเที่ยวตรงนี้
วังน้ำเขียวที่นี่ก็มีเนาะ
เป็นไงบ้างล่ะเขาว่าโอ้ยเมื่อวานไปบวชพระกันแล้ว
นั่น
ไอ้คนเป็นมะเร็งที่ว่าอะไรมาตายหม้อยศไม่สะอาด
นั่น
แล้วก็ตอนนี้กำลังรักรักษา
เล็บเล็บเข้มขึ้นเข้มขึ้นมันเนี่ยนะโอ้โห
เอ่อ ไอ ตอนนี้กำลังรักษามะเร็งเต้านม
เนอะ
อันนั้นหมอก็ไม่เอาแล้ว
เนอะ
สุดท้าย เวลาปวดร้องโอ้ยโอ้ยก็เรียกรถมารถไอ้นี่ฉุกเฉินนะ
แหมแตกแล้วพอแตกแล้วที่ไง
มารับ แล้วก็ฉีดยาไอ้แก้ปวดให้แล้วก็กลับคืน
เนอะ
ไม่ได้นอนค้างหรอก
ไม่ให้ไม่ให้อย่างนี้ ต้องยาเขา
ไม่แต่ว่ามันไม่แตกนะโยมมันมันมันยังเป็นก้อนอยู่แต่ว่ามันเป็น
ยังไม่แตกอ่ะ คนที่ไม่แตกเนี่ยกินมันหยุด
แต่มันเป็นขั้นสุดท้ายแล้ว
อ๋อมันจะแตกแล้วสิ
แต่ แต่มันไม่แตก
เนอะ
ใช่
คือไข้มันมันส่วนไข้มันมันก็ตัว บอกว่าเป็นมะเร็งนี่ไม่ใช่หรอก เป็นฟรีฟรีหลังแสน
แล้วก็ตอนนี้ก็มานั่งเล่นมือถือสบายสบาย
นอนเล่นมือถือได้แล้วอะแต่ว่าก็ต้องดูต่อไปเพราะว่าเราก็ลุ้นๆอยู่ว่าเพราะว่ามันขั้นสุดท้ายแล้วไงหมอหมอก็ไม่มียาให้แล้วนะ
อืม เออ ลองดู อ่าขั้นสุดท้าย เออโรงพยาบาลไม่มียาอะไรพวกนี้ ก็กินยาแก้ปวดไปเป็นตาย
ไอ้นั่นปวดมาก็เรียกรถมาก็ไปหาหมอหมอก็ฉีดยาแก้ปวดให้
อ่า หนักๆก็กินมอร์ฟีนพอกินมอร์ฟีนแล้วติดทีเนี้ย
นั่นแหละ
มอร์ฟีนไว้ฉีดได้ครั้งเดียวสองช่องผมไม่ฉีดแล้วพอติดพอพวกต้องฉีดมอร์ฟีนเรื่อยไป
นั่นแหละ เบาหวานนี่ถ้าหายขาดเลยนี่ประมาณ
ขาดเลยขาดเลย
กี่หม้อ
หม้อสาม
ก็โดยมากผมให้เกามองเลย
ได้ไหม
บางคนก็กินเลยบางคนก็เกามองก็หยุด
อ๋อ
เขาต้องไปเช็คโรงพยาบาลก็ให้เขาก็ไม่กินบางคนนะนะ
แต่หม้อสามมันถึงจะเริ่มลดใช่ไหม
อ่าหมอสามเริ่มเลย หมอหนึ่งบางทีขึ้น
หม้อหนึ่งหม้อสองนี่อาจจะขึ้นหน่อย
อ่าแล้วแล้วแต่อาการเรา
อาจจะขึ้น
มันก็ขึ้นตามที่ว่าเรากินมากกินน้อยแหละ
อ่าขึ้นอยู่กัน
เอ๊ะแล้วอย่างโรคตับอ่ะ พวกตับตับแข็งตับไอเนี้ย
โรคตับแห้งเนี้ยให้ทุกคนเลย แต่พอกินเหล้าข้าวตับแห้งเนี่ยให้ทุกคนเลย
เอ่ อท้องบวมอ่ะ
บวมก็ยุบ
ตับแข็งท้องบวม
บวมก็ยุบหมดเลย
เสียดายอาจารย์ชาติเนาะ
เนี่ย
ช้าไป
บวมเนี่ยคือว่า
ครับพอครับครับครับ
เส้นเลือดฝอยมันไม่ทำงานไขมันอุดตันลมมันเลือดเดินไม่ได้มันก็บวม
อืม
อ่าอ่าใช่
บวมมันจะร้อนตรงนี้บวมนะ
อ่า
จะร้อนเลือดลมเดินไม่ได้
ไออย่างโรคตับแข็งนี่ เคยหายคามือเราไหม
เคยเคย
เหรอ
ขนาด ไอ้โรคดีซ่านก็ให้นะไอ้เรื่องทั้งตัว
เออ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 
แล้วเป็นโรคไตทั้งตัวเงี้ยนะ มันมาเข้าท้องพ่วงมา
ดีซ่านนี่บางคนนี่เป็นมาตั้งแต่เกิดนะโยม
อ่า
หายไหม
ให้
มาเกิดเป็นมาตั้งแต่เกิดอ่ะ
อ่ามาในเรื่องมันมีต้นมะพร้าวอยู่ต้นหนึ่งถ้ามองต้นไม้สีอะไรสีเรื่องมันเลยมองว่า
เออเหลืองเหลือง อ
แล้วให้ไปืทราบหมอก่อน
ม
พอทราบหมอไปนะ
มาพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
กลับมา ว่าเป็นไงต้นไม้เนี่ย มันเขี้ยวนะหมออ้าวเขี้ยวกับรถตัวชักดีนะ
อ่า
กินไปต้องสิบกว่าหมอมั้งพอหมอสิบหมอมา
เหรอ
ครับครับ
เช็คให้ไปเช็คให้ไปมีมีเมียเมียไม่ ไปได้เมียมาดีไซน์
ไตก็รักษาได้ใช่ไหมไต
นักกว่าดีไซน์สายเก่ง
ไตก็ ไตเก่งมากไต
สายเก่งสุด ไม่มีล้างไม่ได้ฟอกไม่ได้กินนิดเดียวได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
สายเก่ง คนสุพรรณมันมามันไม่รู้เห็นป้ายที่การกระแปะ
ทีนี้
พอแม้มันล้างไม่ได้ฟอกไม่ได้
ทีนี้ทีนี้ช่างเข้าอีก
เอาไปต้องหม้อนั่นแหละคืนยี่ห้าเลยตาย
ปูกระเบื้อง ปูกระเบื้องห้องอนุบาล